สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest กับผมซูเปอร์สตาร์กีกี้เราอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ สี่ร้อยสามสิบสอง ครับ ในคลิปนี้ครับเราจะมาสุ่มตั๋วอัพ rune นะ ซึ่งตอนนี้นะครับทางเซิร์ฟเวอร์ของ Southeast Asia ของเราเนี่ย มีกิจกรรม rate up เสบียง rune ดั่งใจหวัง rune แล้วก็แผ่นสลักมีโอกาสได้ rate up นะครับโดยจะมีอัตราการ drop เนี่ยจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของของดีๆนะ แล้วก็ครั้งดั่งใจหวัง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะไป ห้าสิบ นะไม่ใช่เปอร์เซ็นต์นะ ยี่สิบห้า ครั้งไป ห้าสิบ ครั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคืออะไรนะฮะ มาที่เสบียง rune ตรงนี้เลย นะครับ ซึ่งมันก็คือการเพิ่ม rate up ตรงนี้นี่แหละ ว่าจะได้การ์ดประเภทไหน ซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาคมแฝก จะเอาสนามแรงบิดหัวใจอนันต์เกราะอมตะจะเอาอันไหนเป็น rate เพิ่มนะ ของกิกี้ขอเลือกอันนี้ก่อน เพราะว่าอยากให้มันเลเวลสองไวๆนะครับ ดาบคมแฝก อ่ะยืนยันไปก่อนนะครับ ซึ่งมันก็จะมีโอกาส rate up ก็คือได้ของดีขึ้นนะ จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนจำนวนครั้งต่อวันจากเดิมมัน ยี่สิบห้า มันก็จะเพิ่มมาเป็น ห้าสิบ ครั้งในการโอกาสได้ของดีนะครับ อ่ะ เราลองมาสุ่มกันเลยครับ rate มาแบบนี้แล้วมาดูว่าตั๋ว rune ที่เราดองเอาไว้ ห้าสิบเจ็ด อัน <laughs> น้อยมาก <laughs> ไม่ทันได้ดองไง เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาพอได้ rune แล้วเนี่ยก็กดเปิดทันทีนะ ไม่เคยได้ดองเลย แต่พอรู้ข่าวว่าจะมีกิจกรรม rate up มาเนี่ยเราก็เลยดองเอาไว้ อ่ะ มาเปิดกันเลยนะครับ ห้าสิบเจ็ด อัน พอเปิดแล้วจะลองไปอัพดูว่าพลังจะเพิ่มมาเท่าไหร่ เปิดทีละสิบครับ ลุยเข้าไปนี่เป็นไงเห็นป่ะว่า rate เพิ่มเข้ามาครับ ได้คมแฝกทั่วไปแล้วเป็นของดีนะ ไว้อัพได้ นะของหายากแล้วของม่วงนี่ด้วย อ่ะอีกสิบครั้ง ปั๊บรัวไปครับ อือหือของทองเพียบ โอ้โห เวลาดองมาแล้วมันคุ้มอยู่เหมือนกันนะนะ แต่ว่าของดีส่วนใหญ่ก็จะเป็นของคมแฝกที่เราเลือกเอาไว้ ครั้งที่สามไปเลย ครับ ได้คมแฝกทุกอันเลย นะ แล้วก็อันนี้ไว้อัพนะครับอ่าต่อไปไปอีกครั้งหนึ่ง ได้คมแฝกอมตะแล้วนะเอาอีกสิบครั้ง รัวลงไป เอาครั้งนี้ไม่ได้คมแฝกอะไรเลยเฮ้ยไม่ได้สีทองเลยเหรอนะอ่าต่อไปเหลือเหลือเศษอีกเจ็ดนะฮะ อ่านี่มันให้มันให้ไอ้นี่ฟรีมันให้โบนัสฟรีอ่าเหลือเศษอีกเจ็ดเปิดทีละอัน โอ้แผ่นสลักคมแฝก แล้วก็อมตะต่อสู้ นี่แผ่นสลักคมแฝกยึดมั่นนะฮะจะได้ของทองเยอะมากถ้าเกิดใครสุ่มเนี่ยจะรู้เลยว่ามันได้ยากมากเลยนะพวกของทองหรือว่าของม่วงพวกนี้ส่วนใหญ่จะได้เป็นของฟ้านะครับเออพอว่าดองรอแล้วมันคุ้มจริงๆนะเปิดมาเจอแต่แบบนี้นะเจอแต่ทองอ้าวพอพูดถึงได้ฟ้าเลยโอ้อ่ะเปิดครบหมดแล้วห้าสิบเจ็ดอันนะครับในกิจกรรม rate up เนี่ยเดี๋ยวเราลองไปอัพพลังดูว่าเราจะได้เท่าไหร่บ้าง เข้าไปที่ rune เลยฮะ ตอนนี้พลังจาก rune นะฮะมันจะดูด้านล่างนี้นะพลังที่เราได้จาก rune เนี่ยตอนนี้คือ หกแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบแปด เดี๋ยวเรามาลองอัพทีละอันกันเลยว่า rune ที่เราเปิดเมื่อกี้จะได้อะไรบ้าง นะกดเข้าไปเลย นี่เมื่อกี้เราได้อันนี้มาหนึ่งใช่ไหม กดอัพไปเป้งขึ้นมา สามพัน นะกดอัพให้หมดมีอันไหนกดอัพให้หมด นี่จนเลื่อนขั้นเลยฮะ rune เนี่ยเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ พลังขึ้นเยอะนะเออเอาจริงคือพลังขึ้นเยอะขึ้นได้ทุกวันน่ะแต่ว่าเราต้องสุ่มได้ของดีกันหน่อย แต่ว่าพอเห็น rate เมื่อกี้ที่เปิดอะรู้สึกว่าดองแล้วดีนะ เออใครได้การ์ดแต่ละวันเนี่ยได้มาวันละใบสองใบอะไรแบบเนี้ยอย่าเพิ่งรีบเปิดเลยรอ rate up ดีกว่านะเพราะมันคุ้มกว่ากันเยอะ เมื่อกี้ได้เห็นป่าวว่าได้ทองเยอะมากอะจากเดิมที่มันไม่เคยได้เลยอะ อ่ะแล้วพอมาสี่อันนี้ครับ สี่อันเนี้ยแนะนำว่าให้เลือกอัพ เอ่อในสายที่เราเน้นนะของกิกกี้ตอนเนี้ยเน้นไปที่การต่อสู้ก่อน สายต่อสู้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าเกรวินจะมานะฮะอวยมันหน่อยฮะ นี่เพิ่มพลังสายต่อสู้เข้าไป อัดให้หมดมีอะไรอัดให้หมด อ่ะจบไปแล้วสำหรับเอ่อเกราะอมตะนะครับต่อไปไป ไอ้นี่คมแฝกนะคมแฝกที่เราเพิ่ม rate เมื่อกี้โอกาสการ drop ของคมแฝกจะเยอะไปที่ตรงนี้ก่อนเพิ่มสายต่อสู้ก่อนแน่นอนฮะ เราเน้นไปที่สายต่อสู้เพราะว่า อวยเจ้าเกรวินนะ อัพไปให้หมด มีอะไรว่างอัพจ้า นี่อัพเลเวลไปเลย เอาให้สุดครับ อย่าให้มันเหลือแม้แต่อันเดียว อัพเข้าไปโอ้โหเลเวลพุ่งกระฉูดเลยเมื่อกี้พลังจาก rune เราหกแสนใช่ไหมเดี๋ยวลองดูว่าหมดกิจพวกนี้แล้วเราจะได้พลัง rune เท่าไหร่เน้นไปที่ อ่าต้องอัพฮีโร่ก่อนอ่าอัพฮีโร่ แล้วก็ไปปีศาจ ปีศาจอัดไปเลยเพราะว่าเจ้าเกรวินนี่อยู่ปีศาจนะถ้าเราอัพฝั่งปีศาจปีศาจก็จะได้พลังที่เยอะขึ้น โอเคครับต่อไปสีทองสีทองครับโอ้โหได้สองอันเปลี่ยนขั้นแล้ว status เพิ่มเอื้อเพิ่มมันหนึ่งหมื่น เอาอีกไปให้สุด อุ้ยขาดอันเดียวเพิ่มได้อีกขั้นหนึ่งเลยเนี่ย เออขาดอันเดียวเพิ่มอีกขั้นหนึ่งเลยเสียดายนะ อัพไปให้สุด มีอะไรครับไปหมด Status พุ่งกระจายครับตอนนี้ พุ่งแบบไม่รอพลังใครแล้วฮะซูเปอร์สตาร์กิกกี้ เอาไปหนึ่งหนึ่งก็เอา อ่าต่อไปเป็นปีศาจกับฮีโร่นะเอาปีศาจอยู่แล้วแน่นอน เอาไป ทีละแปดสิบเก้าสิบก็เอา โอเคครับเอ่อดาบคมแฝกตอนนี้เต็มหมดแล้วนะแต่ว่าเราก็ยังขาดสองอันนี้อยู่ดีเนี่ยถ้าสองอันนี้เรา เราได้ครบนะครับมันก็จะสามารถเปิดเลเวลสองได้นะเลเวลสองก็ได้อัตรา critical เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เสียดายเดี๋ยวลองไปหาสุ่มใหม่นะครับไปอันต่อไปนะสนามแรงบิด สนามแรงบิดขอพัฒนาหน่อยไปที่ปีศาจ นะไล่ไปทีละอันเลยฮะ แล้วก็สีทอง สีทองอัดเข้าไป อันนี้เน้นไปที่สายต่อสู้ โอเคต่อไปไปหัวใจอันนันนะฮะโอ้โหจะหมดละโอ้โหสาดองไว้ตั้งนาน อัพยังไม่หนำใจเลยอ่ะใครดองได้เยอะกว่านี้ก็น่าจะอัดมันกว่านี้นะอัดพลังมันมากเลย อัพเข้าไปฮะ แล้วก็สีทอง สายต่อสู้ อัดเข้าไป เนี่ยสีฟ้าก็ใช้เยอะนะพอหลังๆเริ่มใช้เยอะแล้วใช้ตั้งห้าอันเนี่ยกว่าจะเปลี่ยนแต่ละขั้น โอเคครับเราอัดครบหมดแล้วนะที่เราเปิดเมื่อกี้นะที่เราเปิดรูนเนี่ย จาก หกแสนแปดหมื่น ขึ้นมา เจ็ดแสนสองหมื่น ขึ้นมา สี่หมื่น นะครับดองไว้ห้าสิบเจ็ดใบนะตั๋วรูนเนี่ยแล้วก็เปิดมาแล้วก็พอมาอัพเนี่ยได้ สี่หมื่น กว่าก็ถือว่าเยอะนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมันจะเยอะกว่านี้ถ้าเกิดเราสามารถอัพสองอันนี้ได้อะขาดอีกเท่าไหร่เราเข้าไปดูก่อนโอ้โหนี่ขาดตั้งสามอันของฮีโร่ขาดอันเดียวนะถ้าเกิดเราอัพจนมันเป็นดาวคูณหนึ่งหมดแล้วเนี่ย มันก็จะอัพเลเวลสองของคมแฝกได้ก็จะได้ status เพิ่มมาสักหมื่นกว่าๆนะครับและตอนนี้เนี่ยพลังของกีกี้ครับ พุ่งโดดไปแล้วฮะพุ่งทะยานไปแล้วพลังตอนนี้อยู่ที่อันดับหนึ่งครับ เจ็ดล้านสองแสนสามหมื่นหนึ่งพันหกสิบ โอ้โห นำที่สองนะอย่างยูกี้อยู่หนึ่งล้านห้านะฮะพลังเรานี่พุ่งกระฉูดบอกเลยเน้นพลังไม่เน้นความเก่ง <laughs> อ้าวนี่ฮะเป็นกิจกรรมอัพรูนนะครับที่เขามี rate เพิ่มมาตอนนี้ก็มาเปิดให้ดูเลย นะครับที่เราดองกันไว้เนี่ยหลายคนเนี่ยเปิดได้อะไรบ้างก็พิมพ์มาบอกกันนะตอนนี้มี rate อยู่ rate กิจกรรมนี้จะอยู่อีกประมาณสองวันนะครับเปิดกันแล้วก็เอาไปอัพรูนแล้วก็เพิ่ม status กันก็เป็นอีกหนึ่งภารกิจที่เราต้องทำจะทำให้ตัวละครของเรานั้นเก่งขึ้นอ่ะก็ฝากไว้เท่านี้นะครับคลิปนี้ใครเปิดได้อะไรได้ของเจ๋งไหมเกลือหรือเปล่าคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ